ข้อสอบมันพลาดข้อสุดท้ายมันเลยบีบตอนฟังถามตอบครั้งแรกว่าหมาพันธุ์ใดมีคลอดลูกได้เยอะที่สุดในโลก โป๊ะเลย ตอบได้แน่นอน แต่พอมาเจอว่าเป็น Guinness Book 2006 ซึ่งมันเป็นปีหน้า ซึ่งผมไม่ได้ผม search ไม่เจอตรงนี้ ก็ตอนแรกไม่คิดว่ารายการจะใจร้ายขนาดนี้คือผมขอตัดทีมงานก็โหสุดยอดตัดชิวาว่า ตัวแค่นี้ ผมว่าคงไม่มีใครตัดแล้วครับ คือมาตัดชิวาว่างี้เขาคงตัดแหละครับจิ๊กซอว์ผมก็เลยคิดพอผมเปิดตรงเนี้ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสุนัขสีขาว แต่รูปตรงนั้นเนี่ยมันไม่ชัดเพราะว่ามันขยายขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งเกณฑ์มันก็แตกมันดูไม่เป็นไรขนเลยมันเป็นแบบขาวไปเลย ก็เลยคิดว่า ไปลองเปิดมุมดูดีกว่า แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเปิดมามันจะจ๊ะเอ๋กับตามัน แต่ทีนี้พอเปิดปุ๊บไปเจอตาเนี่ยอย่างที่บอกในรายการก็คือสุนัขส่วนใหญ่มันจะมีดั้งไอ้ไม่มีดั้งเนี่ยมันมีพันเนี้ยพันเดียวก็คือบูเทอเรีย แล้วมันก็ใช่ ใจผมตอนแรกเลยผมก็คิดว่าผมยังกลัวเลยว่าเปิดมาจะเจอแมว แบบอาจจะเป็นแมวตัวเบ้อเร่อเลยแล้วมีหมานอนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปหาแต่แมวอ่ะเหมือนกฤษดานายกอย่างเงี้ยอย่างข้อสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดผมได้เปิดป้ายหนึ่งแล้วผมเปิดมาเจอหูตั้งขนยาวเนี่ยคือชัวร์แน่นอนเชาๆแต่ทีนี้คืนผมเปิดมาเนี่ย60คะแนนผมมองว่า ไม่มีประโยชน์60กับ45เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเอาเลยดีกว่า ครับก็อยากจะขอฝากอวยพรทุกๆคนนะครับ ว่า ยังไงผมเชื่อว่าทุกคนนี่มีความรู้แน่นอนก็ขอให้ทำ เรื่องของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
แป้งเทลมี สวยเนียนใส ผู้หญิงสไตล์เนี้ยผู้หญิงสไตล์เทลมี
สวัสดีค่ะโหวตแฟนพันธุ์แท้นะคะ กับเครื่องสำอางเทลมีเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อยากร่วมโหวตกับเราเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เขียนชื่อที่อยู่ลงในไปรษณียบัตรให้ชัดเจนนะคะ ด้านหลังเนี่ยโหวตหัวข้อเรื่องแฟนพันธุ์แท้ที่คุณชื่นชอบนะคะ รวมทั้งสโลแกนของเราด้วย เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะ และส่งมาที่ตู้ปณ2สะพานใหม่กรุงเทพ 10221 ค่ะ ทุกสัปดาห์นะคะเราจะแจกทองคำหนัก 1 บาทกันแน่นอนนะคะ และทุก 6 เดือนค่ะ เราจะแจกทองคำหนัก 20 บาทนะคะ ซึ่งก็คือเดือนเมษายนปีหน้าแล้วนะคะ เราจะประกาศผลโหวตนะคะ แจกทองคำหนัก 20 บาท เพื่อให้เรื่องที่ถูกโหวตมากที่สุดนะคะสำหรับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเรื่องนั้นค่ะ รับไปเลยทองคำหนัก 10 บาทนะคะ และจากผู้ชมทางบ้านค่ะ รับทองคำหนักอีก 10 บาท ไม่ว่าคุณจะโหวตมาเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยตาเชิญเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ดูสิว่าใครจะได้นะ ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีถูกต้องแล้วนะคะโหวตให้แฟนพันธ์แท้สุนทราภรณ์ค่ะ และก็มาจากจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะ คุณสรัญพงศ์ฟองสวัสดิ์ยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ ใครที่อยากได้ทองคำง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ส่งกันมาเยอะๆเลยค่ะ เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะ
ข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบออเดิร์ฟอร่อยที่มีซอส บาร์รูมดีไซน์ผู้นำด้านอ่างน้ำวนอัจฉริยะและอุปกรณ์ห้องน้ำที่สุดแห่งดีไซน์ AJ เล่นได้ไม่เลือกแผ่น AJ DVD พระเอกตัวจริง Nature Gift โกโก้มิกซ์อยากเพรียวอย่าช้าโทร 024485940 ฉลอง 12 ปีดื่มความรู้สึกดีๆไม่มีจางที่ Black Canyon กว่า 120 สาขาทั่วประเทศและอีกกว่า 7 สาขาทั่วโลกหม้อหุงข้าว eMaflex ควบคุมการทำงานด้วยไมโครคอมพิวเตอร์สวยหรูทันสมัยหน้าจอ LCD ตั้งเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมง สวยทันการสวยทันใจภายใน 5 นาทีด้วยยาย้อมผมบีเงินสปีดี้ ปั๊มน้ำมิซูบิชิทนแกร่งแรงเป็นหนึ่ง สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เอาละท่านต่อไปนะครับยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับอีกทั้งหมด 23 ท่านนะสนุกทุกเรื่องนะครับ แล้วอยู่ดีๆไปดูคะแนนอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะต้องดูวิธีการนะฮะว่าทำไมถึงมีคะแนนอย่างนี้แต่กองเชียร์เชียร์บาร์บี้กันใหญ่นะคุณเป็นสิคิดว่าจะเป็นใครดีฮะ
เขาเชียร์บาร์บี้แต่ผมขอพี่กสิติแล้วกันครับ
อ๋อ ขอข้างๆเลยนะขอไปท่องเที่ยวหน่อยนะฝรั่งเศส ออกมาเป็นยังไงหยิบเลยนะครับหยิบเลยนะครับอ้าวลองดูนะครับ ออกมาเป็นคุณพงเทพดราก้อนบอล มาแล้วครับ มาดูเรื่องดราก้อนบอลก่อนนะครับอ้าวมาเลยครับ
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ดราก้อนบอลคุณพงเทพอรุณสิริวัฒน์ ตลอด 25 ปีที่ผ่านมาศึกษาค้นหาสะสมทุกอย่างเกี่ยวกับดราก้อนบอล เขาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มาแล้วกว่า 10 รอบมีข้อมูลทุกอย่างของดราก้อนบอลตั้งแต่หนังสือเกร็ดข้อมูลดราก้อนบอลโปสเตอร์ไปจนถึงของเล่นต่างๆและการ์ดพลังอายุกว่า 10 ปี ภาพทุกภาพคำพูดทุกคำพูดที่ปรากฏในเรื่องเขาจึงสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ และในการแข่งขันครั้งนี้โพบอกว่าเขาจะทำคะแนนอยู่ในอันดับที่ 5 เขาจะทำได้ตามผลสำรวจหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
เอาละคุณประสิทธิ์จะพูดอะไรกับเขาฮะส่งต่อนะด้วยคำว่าอะไรดี
สู้เว้ย
สวยนะสวยนะครับขอบคุณนะครับคุณประสิทธิ์นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เอานะฮะก็มาเป็นคุณกรุงเทพตรงนี้นะครับดราก้อนบอลโทรบอกเป็นลำดับ5ติดกลุ่มแน่นอนผลจริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับขอให้โชคดีครับประจำที่ครับ และคุณพงเทพนะครับตอนนี้อยู่ที่แท่นของคาราบาว XO พิธีกรนะครับเบียร์ช้างบริษัทเบียร์ไทย1991จำกัดมหาชนดราก้อนบอลนี่ติดมา2ท่านนะฮะ1ท่านนี่ก็ไปแล้วนะฮะคุณพงเทพก็ต้องกู้ชื่อกลับมานะครับ3วินาทีครับแฮปปี้จากดีแท็กนะครับมีรางวัลรอพร้อมอยู่บางท่านก็ได้ไปบางท่านก็ไม่ได้นะครับ25คะแนนเต็มก็ให้ 10,000 นะครับ100คะแนนให้ 100,000 เลยนะครับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นตรงนี้3วินาทีนะครับนี่คือตัวละครต่างๆในดราก้อนบอลนะครับบอกว่านี่คือตัวละครที่ชื่อว่าอะไรพร้อมไหมครับ
ก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
ขอรับแป๊บหนึ่งทำอะไรครับ
ขอพรมังกรสักแป๊บ
ขอพรนะไม่ขอพรจะได้ยังไงฮะแล้วคุณมี
ใช่ครับดราก้อนบอลก็เตรียมมาครับ
อ้าวเอามาโชว์หน่อยครับ โอ้โหนี่เอาลูกวิเศษเลยนะ
ครับ
นี่ ว้า
ครับ ก็
แปลว่านี่ขอไปแล้วยัง
ยังครับกำลังขอเนี่ยครับ
โอ้โหเอาละเอาละเอาละจะขอในใจเลยว่าขอเสียงดังๆ ไหนแล้วนี่เป็นอันที่เป็นกี่ดาวครับ
อ๋อแฟนพันธุ์แท้ครับลูกนี้
ดาว พลังรวมเลยนะ
ครับก็ขอก็เดี๋ยวก็คงเบียดอารันการันลงมาฮะ
อ๋อ วาระสุดท้ายของการันนั่นเอง
ใช่ครับ
การันจ๋าลาก่อน เรียบร้อย
เดี๋ยวแล้วครับ
เอาละขอให้โชคดีแม่ ไม่รู้ว่าเขาขอพรว่าอะไรนะฮะแล้วในเรื่องวิธีการขอพรไม่ทราบว่าพนมมือหรือเปล่าแต่ว่าพงเทพพนมมือ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
25คะแนนจะได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนนี่คือตัวละครนะครับที่ชื่อว่าอะไรพร้อมคะแนนที่1นะครับ
มิสเตอร์โปโป้ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ พรนั้นรู้สึกว่ายังใช้ได้ดีอยู่ คะแนนที่2ครับพร้อมนะครับ นะครับ
เถาไปไปครับ
ถูกต้องนะครับ คะแนนที่3นะครับ
บัวานครับ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ ไม่แน่ครับไม่แน่แต่ดูสีหน้าแววตาท่าทางจะไปได้ดีคะแนนที่4ครับ ไปครับ
ท่านคารินครับ
ถูกต้องนะครับ สงสัยกองเชียร์จะปรบมืออีกนาน คะแนนที่5ครับ ไปครับ
มนุษย์แปลงหมายเลข19ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ ง่ายไหมคุณเทพง่ายไหม
ก็ยังได้อยู่ครับยังง่ายฮะ
ยังง่ายและได้อยู่ด้วย
ครับ
โอ้โห มีแต่ของง่ายๆคะแนนที่6ครับ ไปครับ
แนปป้าครับ
ถูกต้องนะครับยังได้อยู่นะครับ มาดูนะครับเขาเดินทางมาอย่างนี้จะถึงหลัก10หรือไม่คะแนนที่7นะครับ นะครับ
ไมค์ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ ได้ลุ้นแล้วครับใกล้หลัก10แล้วนะครับคะแนนที่8ครับ ไปครับ
ราชาจาป้าครับ
ถูกต้องนะครับ สงสัย10นี่ก็ง่ายๆนะครับคะแนนที่9ครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
ลีกูมครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ สงสัยจะไม่เหลือเอ๊ะพออันนี้จะได้ผลแน่นอนเลยนะครับผ่านอันที่10นี่แสดงว่าจะดีมากๆเลยนะครับคะแนนที่10ครับ ไปครับ
คิมิโตะครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ10คะแนนผ่านแล้วนะครับถามคุณพงเทพนิดนึงวันนี้กำลังใจกองเชียร์สำคัญมีใครบ้างครับ
ก็มีที่บ้านมากันญาติๆมาเยอะเลย
มีใครบ้างครับ โอ้โหยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยครับโอ้โหนี่คุณเอาวัยรุ่นมาเชียร์คุณอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
นี่ดราก้อนบอลทั้งนั้น
มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ไหนเอาคุณนี่ด้วยโอ้โห เพียบเลยเพียบเลยเอานะครับได้ไปแล้ว10นะครับคะแนนที่11ครับ พร้อมครับ ไปครับ
นายพลบูครับ
ถูกต้องนะครับ ยังไม่พลาดเลยนะครับ ใกล้ครึ่งทางแล้วครับ12ครับ ไปครับ
ทัมบาลินครับ
ถูกต้องนะครับ เรามาลุ้นว่ามีโอกาส25คะแนนเต็มอีกหนึ่งท่านนะฮะท่าทางจะมีลุ้นครับ เอานะครับ13ครับ ไปครับ
สุเกะมนุษย์ล่องหนครับ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ จะ15อยู่แล้วนะครับนี่คือ14ครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
โดโดเลียครับ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ ถ้าถึง15นี่ถือว่าสบายๆแล้วนะฮะ15ครับ ไปครับ
เกเกอรี่ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ15คะแนนได้ไปแล้วเรียบร้อยเหลืออีก10เท่านั้นนะฮะ เหลืออีก10เท่านั้นนะครับจะครบ25นะครับ16ครับ ท่าทางยังจะฉายแววไปอย่างดีมากๆด้วยนะครับ ไปครับ
พีโนสุเกะครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ โอ้โหเป็นอะไรเป็นอะไรมันอย่างไร ฮะ
เกือบไปละ
เกือบนะฮะไม่เป็นไรลูกแก้วอยู่กับเรา17ครับพร้อมครับ นะครับ
ชาร์ปเนอร์ครับ
ถูกต้องนะครับ เวลานี้ทุกคนผมเชื่อว่าน่าจะลุ้นว่า25หรือไม่นะฮะไม่น่าจะลุ้นว่าผิดไม่ผิดนะฮะกลายเป็นว่าจะลุ้น25หรือไม่นะครับ18ครับ นะครับ
โกสึครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห แม่มีเว้นวรรคนะครับไปเรื่อยๆมีเว้นวรรคแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ยากพอควรครับ
ยากพอควรนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าที่คละเคล้าอยู่ตรงนี้นะตัวเอกบ้างหลบหลังต้นไม้บ้างนะครับฮัดชิวมาทีหนึ่งโผล่มาแวบๆบ้างนะฮะเอาละครับ19ครับ พร้อมครับ นะครับ
ไดไคโอชินครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ ถึงแม้ว่าจะ20ก็พอเพียงแล้วนะครับแต่มีโอกาส25มากๆเอา20นี้ให้ได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ ไปครับ
ตุซี่ครับ
ถูกต้องนะครับ20แล้วนะครับตอนนี้ เอาแล้วนะครับ จากนี้เป็นกำไรแล้วนะครับ นับถอยหลังทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วนะครับจะเป็น25อีกหนึ่งท่านนะครับเพื่อจะรับ 10,000 จากแฮปปี้จากดีแท็กอีกหนึ่งท่านหรือไม่นะครับ21ครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
อีคาเซ่ครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห เอาละครับ อีก4นะครับอีก4นะครับอย่าพลาดนะครับทุกคนเทใจเชียร์นะฮะแข่งมาแข่งมานี่เริ่มเชียร์แล้วนะครับ22ครับ ไปครับ
โมเกโก้ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ อีก3เท่านั้นนะครับ23ครับ ไปครับ
คีล่าครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ อีก2เท่านั้นนะครับจะได้เต็มนะครับนี่คือบุคคลนะครับที่ได้รับการโหวตนะครับโพลมาเป็นลำดับที่5นะครับแสดงว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งว่าจะติดกลุ่มนะฮะเข้ารอบสุดท้ายนะครับนี่คือ24แล้วนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
คีราโน่ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับโอ้โห เอาละครับ มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ไม่ต้องข้ามไม่